ไม่เห็นต้องไป สนใจเลยแล้วก็ทำตามไปตอนแรกนะวุฒิก็คิดว่าที่3ที่4มาตายนะข้อนี้น่าจะลำบากแล้วเนี่ย
มันไม่เท่ากันใช่ไหม
ไม่เท่ากันไงคือมองแบบแรกแต่พอเขียนรูปแล้วไม่ใช่อ่ะ
เรามองส่วนใหญ่อะ
พอเขียนรูปไม่ใช่วะเฮ้ย นี่4ใช่ป่ะ4
ถามเบได้กินไหม
เนี่ยโอ้โหเกือบตรงนั่นน่ะ
ต้องเท่ากัน
มือเราเนี่ยไม่เท่าอีกอะ <coughs> เนี่ย
กันเยอะ
ทีนี้วันแรกอ่านได้1/4ของเล่มเนี้ยนี่คือ1เล่ม1/4ก็ไปเท่านี้แล้ว
วันแรกอ่านได้
ชัวร์แน่นอน1ส่วนนี่คือวันแรกอ่ะอ้าววันแรก วันแรก แต่ส่วนวันที่2อ่านได้1/1/3ของที่อ่านในวันแรก ของคือตรงนี้นะต้องยึดวันแรกเป็นหลักนะ เนี่ยเอาวันแรก ใช่ไหม วันแรก อ่านได้เท่านี้อ่านได้เท่าไหร่ล่ะ1ส่วนแล้วก็1ส่วนเต็มๆอ่ะ ของวันเนี้ยไม่ใช่ของทั้งหมดนะ ของทั้งหมดอ่ะก็เอา1เอาตรงเนี้ย มาซอยเป็นกี่ส่วนเนี่ย
ซอยเป็น
สามส่วน
เป็น3ส่วน เอาเนี้ยแสดงว่าเอา1ช่องเนี่ยมาซอยเป็น3ส่วน นะมันจะเกิดคำว่าการซอยเกิดขึ้น นะ ซอยเป็น3ส่วน3ส่วน อันนี้ก็3ส่วนด้วย นี่ก็3ส่วนด้วยมองให้เท่ากันนะ3ส่วน นะ แล้วก็มาแกะดูว่า วันที่2อ่านได้เป็น1เศษ1/3เนี่ยมันคือกี่ส่วน1ส่วน เต็มเต็ม1ช่อง ตอนนี้เราอ่านวันแรกไปจบแล้วนะไปแค่นี้นะเสร็จสิ้นแล้ว นะ
นี่เราจะมาดูวันที่สอง
แล้ววันที่2เนี่ยอ่านเท่าไหร่เราจะเดินหน้าไปอีกเท่าไหร่ นะ ก็มันก็คือถ้าเราทำเป็นเศษจากจำนวนค่าเป็นเศษเกินก็คือ3 1 3บวก1เป็น4เป็น4/3ถูกไหม4/3พอ4/3ปุ๊บยังไง นี่คือ4ส่วนใน3ส่วนนะ วันที่2เดินไปกี่ส่วนเนี่ย เดินหน้าไปกี่ส่วนเนี่ย
สี่
4ส่วน เกินไป1ด้วยไงนี่มัน1ไงแต่ว่าต้องเดินวันที่2ไป4ส่วนน่ะ4ส่วนก็ เกินมานี่แล้ว เห็นไหมเนี่ย ในสี่ส่วนก็วันที่สองตั้งต้นวันที่สองเราก็ระบายกี่ส่วน
ลูกขาน้องไม่ได้ไปทิ้งของแม่นะแล้วก็ไปแกะ
หนึ่ง สอง
อ่ะทิ้งของแม่
สามสี่แสดงว่าวันที่สองอ่านไปเท่านี้ เนี่ยสี่ส่วนเนี่ย
หยุดหยุดหยุดบอกว่าจะทิ้งตรงนั้นไปทิ้งหน้าบ้าน
จบเท่านี้
อะไรค่ะหยิบไม้ลูก
ลองคิดต่อเร็ว
แม่บอกลูกไม่ฟังเดี๋ยวไม่งั้นแม่จะฝากลูกเลย แป๊บนึง อ่ะ
แม่บอกแป๊บนึงใช่ไหม
เอาอันนี้ยกไปหน้าบ้านเลย
เมื่อไหร่แม่จะเป็นอิสระให้ลูกเมื่อไหร่
ยัง
ถ้านัสลินได้ข้อนี้นะ คิดว่าน่าจะมีสอบแข่งขันด้วย เนี่ยจะเป็นเรื่องนี้นะ
แล้วไงต่อเนี่ย
แล้วไงต่อแล้วเร็วดิ ต้องแล้ว
วันที่หนึ่งได้แล้ววันที่สอง ต่อมาอีก
อันสองมันกินมานี่แล้ว
สี่ส่วน ถึงนี่เฮ้ยถึงนี่มีแค่นี้
โอ้ยโทษมันถึงแค่นั้นเลย นี่กินมานี่แล้วถึงนี้แล้ว อันที่สอง แล้วก็อ่านต่อไป
วันที่สาม
ในวัน อ๋อในวันแรกวันที่สามอ่านได้40หน้า40หน้าหมายถึงอะไร
จบเล่มพอดี
จบเล่มเลยแสดงว่าวันที่สามเนี่ยปึ๊บมานี่แล้ว จบเล่มแน่นอนวันที่สามเนี่ยแต่มันไม่ได้บอกมันเป็นเจ็ดส่วนด้วยนะมันบอกเป็นแค่40หน้านะ
สามจบ จบเล่ม
40หน้าคิดออกยังเหมือนเมื่อกี้นี้ ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงเหมือนเมื่อกี้นี้
แบ่งเป็น20เลย
คิดดีๆ20อะไร จบ นั่นแหละ40หน้านะมันไม่เท่ากันเหมือนเมื่อกี้นะ เราต้องดูที่มันเหลืออยู่นะสลีนมันเหลืออยู่กี่ส่วนเนี่ย คิดต่อเร็วเกือบถูกแล้ว
อีกนิดเดียว เราต้องทำกับยังไงกับช่องหลังอะ หลังสุดอะ
แบ่งเหรอจ๊ะ
แบ่งเป็นกี่ส่วน
แบ่ง กี่ช่อง แบ่งไปกี่ช่องหลังสุดที่ยังไม่ถูกแบ่ง
ช่องนี้แบ่งกี่ส่วน
สามเหรอ
สามนะสาม เห็นอะไรบ้างเห็นอะไรบ้าง สามส่วนนี้สองส่วนเท่ากันหมดเลยนะหมดมันเท่ากันนะ นี่เขียนแบบไม่ตั้งใจเลยไม่เท่ากันมันเท่าหมดเลย อันเนี้ย ทั้งหมดนี้
มีทั้งหมด กี่ส่วน
40หน้า เร็วรถใครมาเร็วๆ
ช่องละแปดส่วน
ช่องละแปดหน้าลูกหน้า
จบแล้ว ช่องละ 8หน้าเห็นไหม
แปดหน้านี่คือห้าส่วนเอ้ยไม่ใช่ช่องเดียวเนาะ
5เอ้ยโทษ
แปด
5 8 40 8 8 8มันมาตรงนี้ได้จุดสุดท้ายมันอยู่ตรงนี้8
แปด แปด แปด
5 40แสดงว่าคือมันพูดเศษส่วนนี้ส่วน3มาตลอดไง แล้วแสดงว่านี่มันคือ40ตัวเลขมันน้อยๆหลัก10ไม่ถึง100แบบนี้เราก็ตีเส้นเลย ตีช่องแบบเนี้ย ก็ปรากฏว่า40ก็คือมีทั้งหมดเหลืออยู่5ช่องก็แบ่งมันก็ทำให้เราคิดว่าเป็นช่องละ8แน่นอน8 5 40เมื่อตรงนี้เป็น8เราก็คุยกันหมดเลยมันคือ8หมดเลยเนี่ยใช่ไหม
มันมีทั้งหมดกี่ช่อง
มีทั้งหมดกี่ช่อง ทั้งหมดกี่ช่อง
12
12ช่อง12 8 9 16โอ้โหแบบเนอะ
ง่ายมากเลยเรน
ง่ายมากไม่ต้องไปคิดเรื่อง <laughs> นั่นเลย
นะครูจะใช้ความรู้ม.3แล้วเนี่ย <laughs> เพราะมันเคยมีในหนังสือม.3
ใช่
วันที่หนึ่งวันที่สองอ่านได้อย่างนี้
มันใช้ความรู้ม.3 เรื่องสมการก็ต่อเมื่อมันเป็น เลขเศษส่วนเยอะๆ <coughs> มันไม่สามารถเขียนรูปพวกนี้ได้ แต่ถ้าจะเขียนรูปแบบนี้ได้ใน3ข้อนี้จบเลยเนี่ย นะฮะสิ่งที่ นัสรีนมานะโอเคไหม
ได้ไหม โอเคป่ะลิน
โอเคเหรอ
เพียงแต่เราตั้งสติดีๆแล้วก็อ่านโจทย์
เจอข้อสอบแล้วใจเย็นๆ
นึกภาพให้ออกเขียน ข้อสอบเนี่ยปล่อยมันเถอะ
ขีดไปได้เลยโจทย์ถามอะไรวงไว้
มันไม่ต้องไปเลอะเทอะส่งเขาหรอกเขาไม่มีคะแนนความสะอาดส่งให้คือขีดมาเลยเขียนได้เลยเต็มที่ ถ้าเขาแค่ขีดนะแต่ว่ามีกระดาษทดก็อีกเรื่องนึง นี่แหละ สุดยอดมากคนนี้ มีไหม
ถามก่อนว่าเข้าใจลึกซึ้งโอเค
น่าจะเข้าใจ
เขาเคลียร์ไหม เคลียร์ไหมลิน
เครียดอะ
เคลียร์เนาะ
เขียน
เนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วแหละข้อสอบอย่างเงี้ย
เอาแบบนี้มาสักข้อสองข้อนี่เลือกมาดินัสรินมีไหม
เฮ้ย